ไม่รู้อะยังไงวันนี้มึงก็ต้องคืนกูมานี่
เฮ้ยเบน
สวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับมองหาอะไรอยู่หรือเปล่าให้ผมช่วยไหมครับ
ขนมนี่ ซองเท่าไหร่ล่ะครับ
20 บาทครับ
โหไม่แพงจังอ่ะ
ฮะอ๋อ มีเป็นแพ็คนะครับถ้าเป็นแพ็คจะถูกกว่าครับผมอยู่บนนี้ครับ และอีกอย่างนะครับช่วงนี้ร้านเรามีโปรนะครับคุณลูกค้าซื้อครบ200 บาทลด 5% เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ
ตามสบายนะครับ
อ้าวในที่สุดก็เจอตัวมึงสักทีนะไอ้ป๊อต เงินที่ติดกูเมื่อไหร่จะคืนวะ
เฮ้ยเพื่อนเบ้นรออีกหน่อยได้ป่าวะเดี๋ยวกูรีบหามาคืนให้นะเว้ย
มึงพูดอย่างนี้มากี่รอบแล้ววะ มึงพูดแบบนี้มากี่รอบแล้วกูเจอมากี่ทีมึงก็พูดอะไรแบบนี้ไม่รู้อะยังไงวันนี้มึงก็ต้องคืนกูมานี่
เฮ้ยเบน หยุดนะเว้ยเดี๋ยวก่อน
ของฟรีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วงที่เงินเดือนยังไม่ออกก็ใช้วิธีนี้ไปก่อนแล้วกันว่าแต่ การแสดงของมึงเนี่ยพัฒนาขึ้นนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้
กูก็ดูมาจากช่องป๊อปไอช่องมหาสนุกอะไรพวกนั้นตลกบ้างเนี่ยชอบมากเลยคนที่ชื่อนั่นอะไรนะกบภูเขาอะชอบมากเลย
ไอ้โง่นั่นน่ะเหรอ
เฮ้ยเขาก็ฉลาดอยู่
แต่รอบหน้าสลับกันบ้างด้วยรอบนี้ขอเป็นน้ำหวานแล้วกันกินขนมแล้วติดคออ่ะ
เฮ้ยได้ดิวะได้เลยไม่มีปัญหา
แต่เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนกะก่อนนะเว้ย ค่อยลงมือกัน
โอเคจัดไป
มึงรู้จักคนเยอะจังวะ
โอ้โห กูเนี่ย มาเป้าเททามา
เอาอะไรดีจ๊ะ
เอ้ยเจ๊ครับอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับเนี่ย
20 บาท
20 บาทโอ้ผมรู้สึกว่ามันแพงมากเลยนะครับมันแพงเกินไปอ่ะเจ๊ช่วยลดให้ผมหน่อยได้ไหม
แล้วจะเอาอะไรบ้างล่ะ ถ้าซื้อครบ200เดี๋ยวลดให้5%
200นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอเลือกดูก่อนนะแป๊บนึง
จ้า
เฮ้ย ในที่สุดก็เจอตัวมึงจนได้นะไอ้เบสเงินที่ติดกูเนี่ยเมื่อไหร่จะคืนวะ
พวกเพื่อน ขอ ไว้คืนทีหลังได้ไหมวะคือตอนนี้กูยังไม่มีเลยอ่ะกูจะรีบหามาคืนมึงให้ได้เลยนะเว้ยป๊อป
มึงขอมึงขอได้กี่รอบแล้ววะฮะไม่รู้ละ ออกมานี่นะเว้ย
เฮ้ยป๊อป
เฮ้ยเบสคนใหญ่คนใหญ่นู่นน่ะ
เฮ้ย ป๊อปมึง
เดี๋ยว จะไปไหน
ผมก็จะไปทวงกระเป๋าตังค์ผมคืนไงครับ อะไรผมไปตามกระเป๋าตังค์ผมคืน
แล้วขวดน้ำในมือมึงเนี่ยมึงเอาไปทำอะไร
เอาไปเป็นอาวุธครับอาจจะไปฟาดหัวมันครับเดี๋ยวผมเอามาคืนครับ
อ๋ออาวุธเหรอโอ้ยเอานี่ไปดีไหมล่ะน่าจะเป็นอาวุธชั้นดีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ก็เอาได้เหรอครับ
เอาหมายถึงเอาไว้ฟาดหน้ามึงอ่ะกูอะรู้หมดแล้วพี่ชายกูบอกหมดแล้วว่ามึงอ่ะเป็นในพวก2ตัวบาทมาหลอกขอแดกฟรีได้ไงแดกขนมกูฟรีเนี่ย
ฮะ รู้แล้วเหรอครับ
เออ